มีหลายๆคนก็ใส่แว่นเพื่อความเก๋ไก๋เพื่อใส่เพื่อป้องกันแดด บางคนก็ใส่แว่นเพื่อเจตนาความสวยความงามแล้วแต่ต้องการค่ะ แต่บางคนนะคะก็ไม่ได้อยากใส่แว่นหรือไม่ชอบการใส่แว่นเลยนะคะ ถ้าใส่เพื่อกันแดดหรือใส่เพื่อความเก๋ไก๋ใส่ไปสักพักก็สามารถถอดได้ แต่เชื่อไหมคะว่ามีหลายคนนะคะที่ใส่แว่นในวันนี้นะคะ ไม่สามารถถอดแว่นได้ เพราะอะไร เพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของสายตานะคะ ไม่ว่าจะมีอาการสายตาสั้น สายตายาว สายตาพร่ามัว มองไม่ค่อยชัด มองในที่มืดไม่เห็น หรือมองในแสงจ้าไม่ได้ ตาสู้แสงไม่ได้ แพ้แสง มีน้ำตาไหล คันเคืองตา แสบตา หรือแม้แต่คนบางคนนะคะ หลีกเลี่ยงการใส่แว่นนะคะ เพราะว่าสายตาพร่ามัวมองไม่เห็นโดยการใส่คอนแทคเลนส์นะคะ ก็ส่งผลทำให้เกิดมีอาการในเรื่องของแสบตา ตาแห้ง น้ำตาไหล ต้องมีการหยอดตาอยู่เป็นประจำเนืองๆนั่นเองค่ะ วันนี้คุณตุ่นจึงอยากให้แนะนำนะคะ ถนอมสายตาบ้าง ดูแลสายตาบ้างนะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ D Contact X ตัวนี้ค่ะ D Contact X นะคะ มีสารอาหารบำรุงสายตาเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูทีน ซีแซนทีน จากดอกดาวเรืองนะคะ สารสกัดจากบิวเบอรี่บลูเบอรี่ แคนเบอรี่นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูดูแลบำรุงสายตาได้ดีมากๆนะคะ นอกจากนั้นนะคะยังมีแคโรทีนอยด์นะคะ สารสกัดจากแครอทนะคะ ที่ช่วยบำรุงสายตาได้ดีมากๆนั่นเองค่ะ แล้วยังรวมถึงวิตามิน A แล้วก็สารสกัดจากใบบัวบก อย่างมีวิตามิน C นะคะ แล้วก็ B2 ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ สนใจสั่งดีคอนแทคไปทาน สามารถง่ายๆเลยจิ้มที่ตะกร้าตรงนี้ได้เลยค่ะนะคะ กดสั่งไปทานเลยนะ ฝากให้คุณพ่อคุณแม่ให้ตัวเราหรือคนที่เรารักนะคะ จิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะคะ